สวัสดีครับผม PAT.EV ศูนย์สามศูนย์ วุฒิสุขเกษม อนุกรรมการและผู้ช่วยฝ่ายประชาสัมพันธ์ และ director กลุ่มที่เก้าเราเพื่อนกันก้าวหน้าก้าวไกลก้าวพัฒนาไปด้วยกัน ซึ่งวันนี้ผมขออนุญาตมาแจ้งข่าวสารความคืบหน้าของนายกของเราครับคือท่านคเนศวรแกมขุนทดนายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่ ได้นำเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวฟีกาต้าหรือว่าครอบครัวฟีกาต้าของเราเนาะไปร่วมจัด meeting หรือ ที่เรา เรียกกันว่ากินข้าวงายผูกเสี่ยวกับ ครอบครัวฟีกาต้าณวัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากเพื่อนพ้องน้องพี่จากคณะผู้บริหาร จากคณะ director หรือว่าสมาชิกทุกท่านทุกสถานีก็ได้ให้ความร่วมมือเนาะเข้าไปพบปะหารือท่านกับบางท่านก็ห่อข้าวห่อน้ำทำกับข้าวมาร่วมสู่กันกัน มากินมาร้องรำทำเพลงมาฝึกขับรถมาตรวจสอบการชาร์จ ต่างๆเนาะจนถึงพบค่ำเลยว่างั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายกสมาคมวิชาชีพของเราก็ยังทำ นำเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวสมาชิก เข้าร่วมถวายสังฆทาน ที่วัด วัดโบสถ์เนาะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ซึ่งสมาชิกก็ได้ร่วม รับ น้ำพระพุทธมนต์จากหลวงพระอาจารย์เนาะนำกันรดน้ำพุทธมนต์คนก็สดชื่นแจ่มใสกันทุกท่านทุกสถานี และก็ทำการ test drive รถอาฟีกต้าของเราโดยได้รับการอนุเคราะห์จากคณะเจ้าอาวาสเนาะอำนวยความสะดวกให้พื้นที่ลานจอดรถของวัด ของวัดโบสถ์เนี่ยให้เราเป็นที่สถานที่ test drive ซึ่งก็มีความปลอดภัยสูงเนาะเป็นพื้นที่กว้างและไม่มีรถสัญจรไปมาเนาะจึงได้รับการอนุเคราะห์ทางทาง สมาคมเองก็ต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณท่านคณะเจ้าอาวาสวัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีเป็นอย่างสูงที่ได้ให้อนุเคราะห์พื้นที่ของเราได้ทำการทดทดสอบรถเนาะและ test drive รถยนต์ฟีกาต้าของเราได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง แล้วก็สารสมานสามัคคี ในโครงการ กินข้าวงายผูกเสี่ยวกับครอบครัวฟีกาต้าอย่าลืมนะครับยังไงผมก็ขอฝากไว้ที่นี่ด้วยหลังจากนี้เราก็ไปติดตามกันนะว่าวัน นี้นายกของเราไปทำกิจกรรมอะไรมาบ้างเชิญครับผม
วันนี้เนี่ยผมเองก็ได้นำรถไฟฟ้านะครับก็ใช้ชื่อว่ายี่ห้อฟีกาต้านะครับไม่ต้องเช็คบูโรปล่อยเช่าในราคาที่ถูกแล้วก็ เป็นเจ้าของได้ในระยะเวลาที่ไม่เกินแปดปี หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับ ทางบริษัทเขาก็จะยกกรรมสิทธิ์นี้ให้เป็นของเราหลังจากที่เราจ่ายค่าเช่าครบกำหนดแปดปีไม่ติดไม่ค้าง ไม่ทำให้เกิดปัญหาระหว่างทาง และเอาไปรอดจนแปดปีเนี่ย ทางนายทุนก็ยินดีจะมอบกรรมสิทธิ์นี้ให้กับทางผู้ขับขี่แท็กซี่ที่เข้ามาอยู่ในโครงการของสมาคมวิชาชีพนะครับผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้เราจะมาจัดให้ขบวนการเนี้ยเป็นขบวนการกินข้าวงายผูกเสี่ยวกินข้าวงายกันณที่วัด โบสถ์นะครับสามโคกกับปีกาต้าและวันนี้ที่มาก็คือทั้งหมดจะเป็น director คือคณะกรรมการอำนวยการของสมาคมจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยคนวันนี้จะให้ได้ขับทุกคนหนึ่งร้อยคนที่มานะครับจนถึงเย็น ไม่ได้ขับไม่ต้องกลับนะครับวันนี้ทุกคนต้องได้ขับทุกคนและต้องได้สัมผัสกับทุกคนกับลานจอดรถ หน้าวัดโบสถ์ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูนะครับเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ ซึ่งเป็นท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับได้อนุญาตให้เราเนี่ยใช้พื้นที่ในวันนี้ นะครับเพื่อจะ test drive นะครับรถปีกาต้าโดยคณะ director นะครับเขาเรียกว่า Board of Director ของเรากลุ่มนี้ร้อยคนนี้ก็จะได้ไปสอนคนที่เป็นสมาชิกของเราเป็นพันเป็นหมื่นและเป็นแสนคนซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการขับรถไฟฟ้าวันนี้ผมได้ขับดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าการขับขี่ของรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะต่างจากรถที่เราเคยขับคือรถแก๊สรถ เอ็น จี วี แอล พี จี และน้ำมันอย่างเรียกว่าคนละชั้นเชิงลักษณะการขับนี้หนึ่งเราต้องมีความรู้เรื่องของเทคโนโลยี นะครับลำดับแรกเลยเทคโนโลยีมันมันประกอบด้วยอะไรหนึ่ง เรื่องของระบบขับขี่ ใช้ระบบ สัมผัสทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนไม่ว่าจะเป็น ระบบเบรกระบบ หน่วงเหนี่ยวอะไรต่างมันอยู่ในระบบเทคโนโลยีสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
เข้ารถนี้ นะยางอะไหล่ไม่มีนะครับรถพวกนี้ไม่มียางอะไหล่ครับ นี่เปิดดูเนี้ยไม่มียางอะไหล่ นะครับ ตัวนี้มียางอะไหล่ นะ แต่ต้อง ต้องบอกเลยว่าเหล็กเขาดีมาก นะครับส่วนตรงนี้ ทีนี้มาดูเบาะภายในรัดก็เป็นตรงนี้นะครับอันนี้จะมีปัดน้ำฝน นะครับภายใน เรามาดูที่ที่หน้าที่หน้าครับ พวงมาลัยของเราจะเป็นพวงมาลัยทัชสกรีน นะเป็นระบบปรับปรับเสียงปรับสายปรับทุกอย่างในนี้หมด
พวงมาลัย multi
ระบบเกียร์ก็จะเป็นระบบอ่าฟังก์ชัน
ครับผม
ระบบอัตโนมัติโดยใช้มือ ใช้มือหมุนเอา
พวงมาลัย multi-control เนาะ
cruise control นะครับ เอ่อ ทุกอย่าง
ไม่พวงมาลัย multi-control
ครับ
มัลติมีเดีย multi-control
เตรียมโทษนี้นะครับ
คือควบคุมระบบเสียง
ได้สามระดับครับ
สามสามทิศทางเหรอ
Comfort
พวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยนี่
สามทิศทางขับได้ sport comfort แล้วก็สปอร์ต
พวงมาลัยเนี่ยบางคนไม่รู้นะว่าปรับได้กี่ครั้ง
ปรับดึงเข้าถอยออกได้หมด
นี่ ออกเข้าได้นะครับ
ขึ้นบน
ขึ้นบนได้อ๋อนี่สี่ทิศทาง
ลง
อย่างนี้เขาเรียกว่าปรับได้สี่ทิศทาง
ครับถ้าใครอยากขับอย่างเงี้ยก็ได้นะครับใครอยากขับอย่างนี้ก็สบายหน่อย นั่งสบายหน่อยถ้านั่งชอบนั่งนั่งแบบว่ามันเมื่อย ก็นั่งยืดมันได้ส่วนใครบอกว่ามันนั่งไปครับตั้งเข้าไปแล้วก็
ถ่ายฝั่งนู้นหน่อยถ่ายฝั่งนู้นหน่อยถ่ายฝั่งนู้นหน่อย
บางคนอยากจะได้พวงมาลัยหนัก
อันนี้ก็จะเก๊เก็บของครับ เก๊เก็บของได้แต่แต่ส่วนมากของเราเนี่ยจะหักเราเรื่อยๆใช่ไหม
ครับครับ
อันนี้
เราดึงออก
ข้างดอก ระบบตัวอื่นนะครับ
กระชาก
ไฟภายในนะทุกอย่างเราก็เตรียมมาให้ครบเซ็ตโดยเฉพาะตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็เตรียมมาให้หมดความสะดวกสบายของเรากระจกพับได้นะ
ไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้าสี่บานออโต้ทั้งสี่บานใช่ไหมครับ
สีบานครับ
ออโต้สี่บาน
เหมือนกันอยู่แล้ว นะ นะครับโอเคนะครับผมระบบเครื่องเสียงก็ดังดี
ครับผม
ช่วงล่างดีมากนี่เบาะ เบาะหลังนะครับ เบาะหลังนี่เป็นเบาะแถวแถวเดียว แต่ว่ามันจะมีปรับ
ปรับเอนนอนได้
ตัวนี้ได้ นะฮะ แบบนี้ได้มีวางแก้วกาแฟ นะครับวางแก้วกาแฟแล้วปรับปรับก็คืออยู่ที่นี่เราต้องการนอนได้แค่นี้ก็ปรับได้แค่นี้
ครับอัน
ถ้าเลยปรับนอนแบบพับยาวนะครับ พับยาว
สี่ห้าองศา
นั่นครับครับ
เรา นะครับโอเคนะครับนี่คือทุกอย่างที่เราเตรียมพร้อม
ครับ จะได้ไม่นานนายกร้อนแล้ว
มีแอร์หลัง
ครับผม
ทุกอย่างครบครับผมรถระบบ ถือว่าครบนะครับทุกยก จบที่ ปีกาต้าเราก่อนนะฮะตรงนี้เรา
มีตู้เย็นด้วยครับ มีตู้เย็นด้วย
ตู้เย็นก็มีนะครับในรถ ตรงกล่องกลางมีแค่
แช่แช่น้ำได้เย็นเลย
ใช้น้ำเย็นได้เลย นะครับแล้วมีเย็นโอเคนะครับผมขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราชาวสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่นะครับ ก็ได้อิ่มบุญนะครับ เนื่องด้วยเราจะได้ทำบุญกับ เอ่อเรียกว่าสถาวายสังฆทานนะครับ โดยการนำท่านของท่านคเนศวรแกมขุนทศนะครับนายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสทำบุญร่วมกันสำหรับพี่น้องเราชาวแท็กซี่นะครับ หลังจากตึงเครียดในการทำมาหากินนะครับ เราก็จะได้ผ่อนคลาย relax และก็ได้ทำบุญร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ที่วัดโบสถ์สามโคกนะครับ วัดโบสถ์สามโคกนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับเอาท่านเลขาเปิดต่อมีอะไรบ้าง เพิ่มเติม
ก็วันนี้ตามเจตจำนงของพวกเราอย่างที่ท่านประชาสัมพันธ์พูดไว้ว่าเราจะสร้างความสมัครสมานสามัคคีเรียนรู้นะไปด้วยกันนะครับสร้างสรรค์และผูก
ไหนกล้อง
สัมพันธ์ไปด้วยกัน
ไม่มีกล้อง
นะครับและที่สำคัญเราจะ
ฮะ
ผูกเสี่ยว
อ๋ออันใหญ่เหรอ
หรือเป็นเพื่อน กันกับรถฟรีกาต้านะครับร่วมกัน ร่วมทำบุญไปด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยนะครับวันนี้เราจะประกอบด้วยเป็นทรัพย์เป็นทานนะครับหมายถึงทรัพย์หมายถึงจำนวนตัวเงินหรืออะไรร่วมทำบุญด้วยกันนะครับวิทยาธรรมเป็นทานก็หมายถึงเราจะมาพูด อธิบายเกี่ยวกับ ต่างๆแล้วเราพูดเกี่ยวกับเรื่องทำบุญต่างๆด้วยกันนะครับแล้วเราเอาแรงกายของเราเนี่ยมาช่วยกัน
อ่ะ
ทำ
ขออนุญาตขออนุญาตขยายความคำว่าคำว่าผูกเสี่ยวนะครับผูกเสี่ยวแปลว่าภาษาทางจากพื้นบ้านจากภาคอีสานนะครับคำว่าผูกเสี่ยวหมายความว่าเรานำมาใช้ในสมาคมของเรานะหมายความว่าวันนี้กิจกรรมก็เหมือนการผูกมัดรวมกันก็เหมือนว่าสร้างความสามัคคีกันนะครับเข้าใจกันและกันเข้าใจมีกี่อย่างนะครับเข้าใจในคำกิจกรรมร่วมกันเข้าใจในการทำงานร่วมกันนะครับเข้าใจในการดำเนินการร่วมกันนะครับและที่สุดเราก็สามัคคีทำร่วมกันนะครับความผูกเสี่ยวนี่คือเป็นวิถีชีวิตที่ภูมิปัญญาชาวบ้านเรียกว่าทางภาคอีสานเรายึดถือไว้ว่าเป็นคำสำคัญให้นิยามความสำคัญนะครับสามารถไปใช้ได้ทุกนิทรรศการและทุกกิจกรรมของสังคมนั้นๆเพื่อส่งเสริมความความสามัคคีกลมกลืนสำหรับพี่ๆน้องนะครับต่อไปนะครับ ก็เชิญท่านผู้การมีอะไรต่อไหม
นะครับ
ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ทาง ผู้บริหารแล้วก็คณะกรรมการสมาคมวิชาชีพได้เข้ามานะครับแล้วก็มาเดินในแนวทางเดียวกันแล้วก็ได้มา test drive กับฟรีกาต้านะครับเพราะว่าเราจะได้เอาความรู้ตรงนี้ที่เราไม่เป็นเราไม่ทราบว่าจะชาร์จยังไงว่าจะขับยังไงนะครับเพราะว่าเป็นนักวัตกรรมใหม่พอเราเอาทีมงานผู้บริหารแล้วก็คณะกรรมการสมาคมวิชาชีพมาแล้วก็จะได้ความรู้จากผู้มีคุณวุฒินะครับที่มาแนะนำแนะแนวเราพอวันนี้ก็ขอบคุณสมาชิกที่เป็นคณะกรรมการสมาคมและเป็นผู้บริหารของสมาคมที่ได้มาร่วมมาในครั้งนี้ก็ขอบคุณครับ
ประมาณนั้นแหละวันนี้
นะ
ร้อยกว่าคนได้ไหม
ประมาณร้อยคนครับประมาณ
ร้อยคนนะเฉพาะคณะกรรมการ
แล้วก็สิบเจ็ดคนแล้วก็ทีมงานผู้บริหารอีกแปดสิบสามคนนะครับก็ประมาณร้อยคน
ครับ นะ ร้อยคนเต็มวัดเลยนะครับก็ฝากนะครับเดี๋ยว เราจะเดินทางไปด้วยกันแล้วก็ เราเหตุการณ์ต่างๆเราจะลงบันทึกไว้ให้กับ นะครับท่านผู้ชมนะครับ
และเราจะเก็บเป็นประวัติศาสตร์เราจะเก็บเป็นประวัติศาสตร์ของเก้าหนึ่งของสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะทุกที่กับฟรีกาต้าครับที่เข้ามาในเมืองไทยในครั้งนี้ครับเพื่อมาเป็นรถสาธารณะก่อนก่อนที่จะไปทำอะไรอื่นต่อไปนะครับก็บอกแล้วเราภูมิใจในตัวสมาคมเรามั่นใจและศรัทธาในสมาคมวิชาชีพนะครับเรามั่นใจในอาชีพของเรานะครับเราก็เลยทำกันเป็นแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
แล้ว ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่านี่น้องมาจากไหนครับพี่หรือน้อง
สวัสดีครับ น้องก็พอพี่
ก็ถามเขาดีถามเขาดูเอาเออเราจะรู้ไหมเนี่ย
<laughs> ผมห้าสิบห้าสิบสองเอง
ห้าสิบสองเยอะกว่าผมอีก
ห้าสิบสองเหรอไม่น่าเชื่อเนาะมองดูเหมือนว่าสี่สิบแปด
ครับผม
ผมอีกสองปีหกสิบ
ผมไม่ห้าสิบห้าเนี่ยผมหกสิบเห็นไหมเนี่ย
เออ
เออ
พอๆกันพี่เหมือนเหมือนกัน
นี่แหละเขาว่าเข้าสูงไป
แล้ววันนี้เดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
ออกมาจากมหาชัยครับ
มาจากมหาชัยเลย
ครับผมพาลูก
ไกลมาก นะครับ
เมียมาด้วย
พาลูกเมียมาด้วย เมียกี่คนครับ
คนเดียวพี่
อ๋อคนเดียวใช่ไหม